เออ มันเป็นโรงงานพลาสติกนะที่ไหม้อ่ะ แล้วดูดิโรงพลาสติกอ่ะมันดับยากมากเลยนะเว้ย โอ้ ซอยที่สองย้ายอยู่ซอยที่แปด แต่กูไม่ลามไปถึงถึง ไม่แต่ว่าที่บอกว่ามันเป็นโรงงานไงมันก็จะมีบริเวณ เออ แต่บ้านของ
เบื้องต้นนะครับตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ภายในซอยสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่ครับสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่ครับ ผู้ใช้เส้นทางนะครับถนนสาธุประดิษฐ์ ให้หลีกเลี่ยงด้วยนะครับ เป็นเพลิงไหม้โรงงานพลาสติกนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับทั้งอาสาสมัครและ มูลที่หลายเครือข่ายนะครับ กำลังเข้า ให้การช่วยเหลืออยู่ภายในนะครับซึ่งเป็นซอยคับแคบครับ ถนนสาธุประดิษฐ์ตอนนี้จากแยก สะพานสามนะครับแยกสะพานสี่ถึงใต้ด่วนสาธุนะครับให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับ ภายในซอยวัดไผ่สาธุยี่สิบนะครับภายในซอยวัดไผ่สาธุยี่สิบตอนนี้ก็มีรถดับเพลิงจำนวนมากนะครับเข้าไปอยู่ด้านใน เบื้องต้นเป็น ของพื้นที่สำนักงานเขตบางคอแหลมครับ พื้นที่ของสำนักงานเขตบางคอแหลมสน.วัดพญาไกร ตอนนี้รถอาสาสมัครของเรามาจากหลายหน่วยงานนะครับกำลังเข้าให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ สาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่นะครับสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่นะครับ เหตุเพลิงไหม้โรงงานพลาสติก เบื้องต้นครับตอนนี้กลุ่มควันเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะครับ กลุ่มควันเริ่มเป็นสีขาวแล้วครับ สาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่ครับสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่เหตุเพลิงไหม้โรงงานครับ แจ้งผู้ใช้เส้นทางถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ จากปากทางสาธุประดิษฐ์ ตัดถนนจันทร์ถึงใต้ด่วนสาธุนะครับให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ ตอนนี้กลุ่มควันเริ่มเป็นสีขาวนะครับ การใช้น้ำของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับ เริ่มได้ผลดีขึ้น พี่น้องอาสาสมัครของเรานะครับยังเข้ามาอย่างเป็นระยะระยะนะครับ แจ้งผู้ใช้เส้นทางนะครับ จากแยกสาธุตัดถนนจันทร์นะครับถึงใต้สะพานแขวนนะครับ ใต้ด่วนสาธุนะครับโทษที จากปากทางสาธุตัดถนนจันทร์ถึงใต้ด่วนสาธุนะครับ ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางจราจรนะครับ เพราะตอนนี้ไม่สามารถ ขยับได้นะครับ เบื้องต้นนะครับกลุ่มควันเบาบางนะครับกลุ่มควันเบาบาง เจ้าที่ใช้น้ำเป็นผลฮะกลุ่มควันเบาบาง ครับเบื้องต้นนะครับเหตุเพลิงไหม้สาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่สาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่ เป็นโรงงานพลาสติกนะครับ การใช้น้ำของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเป็นผลนะฮะตอนนี้กลุ่มควันเบาบางแล้วครับ สาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่ครับสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสี่